เธอรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วคำว่ากีฬาเนาะหรือคำว่า sport เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน sport เนี่ยมันมาจากอะไร
ก็ Sport แปลว่ากีฬาจบ
จริงๆคำว่า sport เนี่ยมันมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส คือคำว่าแบบ
Sport
depork เกือบถูกแล้ว
Depok
depork มันหมายถึงว่าแบบเวลาว่างอ่ะเวลาว่าง แล้วก็จริง ๆแล้วเนี่ยความหมายที่เก่าแก่ที่สุดของภาษาอังกฤษเนี่ยมันอยู่ในช่วง ศตวรรษที่ประมาณศตวรรษที่ 14 อะไรเงี้ยเขาพูดว่าสิ่งใดๆที่มนุษย์พบว่าน่าขบขันหรือเพลิดเพลิน
เออก็
คือแสดงว่าสิ่งนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบบ
ให้แบบ ยามว่างใช้เวลาให้มัน
relax relax
relax ให้มันมีความสุขให้มัน entertain เฮ้ยดีนะ
ถูกต้อง
เพราะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็คือไม่ต้องมาเล่นกีฬากันหรอกอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งจริงๆแล้วคำว่ากีฬาเนี่ยในภาษาไทยเองนะครับในภาษาไทยเองเนี่ยมันเป็นคำบาลีเนาะเป็นคำบาลี
อืม
ซึ่งมีความหมายถึงกิจกรรมหรือการเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลิน
อื
หรือเพื่อความแข็งแรงของร่างกาย
ม